โอ้โห ดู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  ดูดูบ้านกระต่ายนี่มันรกจริงๆเลยนะเนี่ย เด็กๆกดไลค์และกดติดตามพวกเรากันด้วยนะคะ ขอบคุณมากจ้าเด็กๆ สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะหม่าม้าวันนะคะ ก็จะให้น้องอลิสนะคะทำการรื้อของเล่นเนี่ยดูสิของเล่นเห็นไหม มีเจ้าหญิงเบล มีเจ้าชายอสูร มีเจ้านี่คล็อกคล็อกมันชื่อว่า Clockwork นะคะ เป็น
แล้วก็ลุงเย่
ตุ๊กตาใน เรื่อง Beauty and the Beast นะ แล้วก็มีอะไรไม่รู้ว่าโลกเละตุ้มเป๊ะเต็มไปหมดเลยในบ้านกระต่ายอันนี้นะ
เปิดตรงนี้นะเนี่ย
อ่าเริ่มแล้วน้องอลิสเริ่มดู อ่า นี่คืออะไรคะ ไฟ เอาไว้ติดตรงไหนไหนติดสิคะลูก มันต้องแขวนอยู่ตรงไหนคะ
ดู
เออ
ต้องหาต้องต้องหาตรงที่เป็นรู
มันจะมีมุมของบ้าน อ่าแขวนได้ยัง นี่ เป็นไง เป็นไง ห้องครัวเริ่มสวยขึ้นแล้ว เป็นไง เป็นไง เรื่องละ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าในบ้านกระต่ายนะคะ มีหมา นี่นะ อันนี้ก็จะเป็นหมาที่หยอดยี่สิบตัวหมามาหยอดตุ๊กตาตามตู้ตามห้างมานะ ตัวละสิบบาทเด็กๆเห็นไหม มันน่ารักนะคะเนี่ย หยอดมาหลายตัวมากเลยหมามาก็
ให้ทายว่าซื้อที่ไหน
หมดไปเป็นร้อยนะเนี่ยค่อยๆหยอดทีไปครั้งหนึ่งก็หยอดทีนึง
ว้าว
ไปครั้งหนึ่งก็หยอดทีนึง ก็จะได้มาเนี่ยหลายๆตัวเก็บมาเป็นคอลเลกชันเลยนะ ส่วนตัวนี้หมามาก็ไปหยอดมาเหมือนกัน นี่ หยอดมา ตอนแรกมันจะเป็นลูกบอลมาใช่ไหมคะ แล้วเราก็เอามาประกอบ อันนี้นะเป็นตุ๊กตาหยอดตู้มาเหมือนกัน ตัวละหกสิบบาทเด็กๆ นี่หยอดมาสองตัวหกสิบบาท ตัวละหกสิบบาทเนี่ยหยอดตู้มาตามห้าง
อันนี้ชื่ออันนา
เดี๋ยววันหลังจะพาเด็กๆไปหยอดตู้ที่ห้างนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเซตของ Beauty and the Beast
แต่ว่าตอนนี้ตู้มันหายไปหมดแล้ว
ใช่ นี่เป็น เป็น เป็นตุ๊กตา Beauty and the Beast นะเด็กๆ นี่ แล้วก็มีตัวนี้ด้วย
โอ้
เสร็จแล้วเนี่ยแหละตันตะดะแด
ดูแลกับดูแลหมา
นเดี๋ยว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  ขอดูทีละห้องก่อนนะ นี่
ดูแลหมา
มีชั้นล่าง
ดูแลหมาค่ะ
มีห้องซักเสื้อผ้า มีห้องน้ำ มีห้องนอน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ดูก่อนได้ไหมคนอื้อ
อ่ะโอเค งั้นเราจะเริ่มที่ห้องไหนก่อนคะน้องอลิส
ดูแลหมา
อันนี้ระเบียง นี่ห้องดูแลสุนัขเหรอคะไหน
นี่
ไหนมีอึ
นี่ไง ไอ้เจ้าโคงเนี่ย
อันนี้ห้องห้องอึของใครคะเนี่ย
เอ้ยอื้ออยู่กระต่าย
อ๋อ มีกระต่ายอึอยู่ด้วยโอ้ยแล้วทำไมมีชักโครกสองอันเลยอ่ะ
ก็ของตัวนี้ไง ของตัวนี้ที่เล่เล็กก็แกะตุ๊กตาหม
อ๋อ โอ้โห
ี
ตัวหนึ่งก็ต้องมีชักโครกอันหนึ่งเลยเหรอ
ใช่และอันนี้คนนี้คนนี้ดูแลหมาเศร้า คนนี้หมาตัวนี้เศร้า
ไหนไหน ไหนมาตัวนี้เศร้าทำไมล่ะ
ตัวนี้ตัวเพราะว่าพวกนี้ชอบโดนชอบแกล้งตัวนี้ไง
อ๋อ หมาพวกนี้มันชอบแกล้งเจ้าตัวนี้เหรอโอ้ยน่าสงสาร
ใช่ไหมก็ก็เลยต้องให้
เราเลยต้องจับมันแยกกันใช่ไหมล่ะอ๋อ
ตัวนี้ คนตัวนี้ก็เลยต้องแยกกัน กับตัวนี้สองตัวนี้ไง
หรอ
แล้ว
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ เราช้าๆนะลูก อลิสได้นับหรือเปล่าคะว่าน้องอลิสมีตุ๊กตาเจ้าลูกหมาตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงนี้เนี่ยทั้งหมดกี่ตัวคะเนี่ยโห
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองสิบสามสิบสี่
อ๋อ มีทั้งสิบสี่ตัวแสดงว่ามาม่าเสียเงินไปทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบบาทกับนี่ได้ตุ๊กตามาสิบสี่ตัว
แต่ฟังก่อนได้ไหมคะ แล้วนี่
ค่ะ
นี่นะคะสองตัวนี้
อะไรคะ
ก็จะเป็นพ่อแม่
อ่ะ
ก็จะเป็นพ่อแม่หมาของตัวนี้ตัวเศร้า
อ๋อค่ะ แล้วห้องนี้ล่ะคะเนี่ยอยากดูห้องนี้แล้วเนี่ยโหเห็นไหมเจ้าหญิงเต็มไปหมดเลยอ่ะนี่มันห้องของเจ้าหญิงแล้วคะกันดีกว่ามีชื่ออะไรกันบ้างคะเนี่ย
เจ้าหญิง เอเรียล
ไหนแอเรียลคะตัวไหนคือแอเรียลอ๋อตัวผมแดงชื่อแอเรียลเป็น
นี่ โอ
แอเรียลเป็นเจ้าหญิงนางเงือกใช่ไหมคะอ่าแอเรียลไหนดูสิตัวมันเล็กอ่ะเนาะมันก็หัวมือลิดเลยบังหมดเลยนะ
เอเรียล
แอเรียลผมแดงชื่อแอเรียล
เอเรียล ลาพันเซล
ค่ะ
ซินเดอเรลล่า ออโรรา
ออโรราคือสีอะไรคะ
ส ชมพูนี้
สีชมพูคือออโรราแล้วก็สโนไวท์
สโนไวท์เบล
เบลแล้ว
อยู่กับกุหลาบเลยเนี่ย
อ๋อเบลอยู่กับดอกกุหลาบเลยใช่ไหมคะ
แล้วก็มีหมาแล้วก็ ดูกับหมา อยู่กับหมาด้วยหมา
ม้าม้าม้าหรือหมาลูก
หมา
ม้าอ๋อโอเคแล้วเนี่ยค่ะอันนี้ห้องห้องซักเสื้อผ้าใช่ไหมคะ
อะ ตอนตอนจริงๆแล้วอ่ะ
อ๋อนี่ไง
สักในนี้
อันนั้นซักในนั้นแต่เราต้องมา
ตาก
อุ้ย
ตากตรงนี้
มีเสื้อมีถุงเท้าตากอยู่หน้าบ้านด้วย
มีชุดตากอยู่ตรงนี้ด้วย
อ๋อแล้วก็มีชุดตากอยู่ตรงนี้ด้วย
อ่ะให้ดูห้องรับประทานให้ดู
ตากหน้าบ้านเพราะว่าจะได้โดนแดดใช่ไหมคะอ่ะอันนี้ต่อไปก็จะเป็นห้องอะไรคะห้องครัว
ห้องครัวห้องครัว รอให้น้ำเดือด
โอ้โหปุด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 เลยนะนี่โอ้อะไรดำๆอะคะต้มช็อกโกแลตแล้วป่ะเนี่ย
ดินน้ำมัน
ดินน้ำมันโอ้มีเตาสีฟ้าแล้วก็มีเตาอันเล็กด้วย
จะ แล้วก็นี่เก็บของอ่ะให้ดูห้องรับประทานอาหาร
มีช้อนส้อม แล้วก็นะอ่าแล้วก็ไปชั้นบนอ๋อถ้าเราจะขึ้นถ้าเราจะทำกับข้าวเสร็จแล้วต้มน้ำเสร็จแล้ว
ถ้ายังทำไม่เสร็จก็มาเล่นอะไรเล่นก็ได้
เราก็ต้องเดินขึ้นบันได ตอกแตกตอกแตกตอกแตก
แต่จริงๆแล้วนี่ของเล่นหมา
อ่ะเดี๋ยวก่อนเรามาห้องทีละห้องลูกอันนี้คือโต๊ะกินข้าวมีบนโต๊ะกินข้าวมีแซนด์วิช
แต่ดูน้องหมาก่อนดูน้องหมา
แฮมเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายใช่ไหมคะ
ดูน้องหมา
อ่าเรากลับมาดูน้องสุนัขกันต่อน้องสุนัขโอเคอันนี้น้องอลิสเปลี่ยนอีกแล้วเพราะว่าตอนนี้จากกรงสุนัขตอนนี้มาเป็นเปลี่ยนมาเป็นที่เล่นสไลเดอร์ของเจ้ากระต่ายน้อยหน้าบ้านตรงนี้ก็มีอะไรมีชิงช้าอ๋อมีอันนี้อะไรอ่ะชิงช้าแกว่งไปแกว่งมา
มันดูอยู่เพราะว่า แล้ว มาค่ะให้ โอ้เด็กร้อนเมื่อกี้มามาทำเด็ก
ได้ด้วยแล้วก็ มีลูกหมีลูกกระต่ายสองตัวใช่ไหมเอามามานั่งนี้ได้ไหมไหนนั่งโชว์ให้เพื่อนดูสินี่ฉันจะนั่งชิงช้าแล้วนะมานั่งกับฉันไหมล่ะได้เลยได้เลยดึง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 แกว่งสิคะแกว่งวาย แกว่งไปแกว่งมาได้ด้วยนะ อยากดูก็มาแกว่งวายวาย
แต่แกว่งมาตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้มันมีเหล็กแหลมอยู
หัว หัวทิ่ม่เลยอ่ะ เอาล่ะ ตอนนี้ก็คือเสร็จอย่างจริงๆแล้วนะ เพราะน้องอลิสก็ไม่หยิบไปหยิบมาแล้วนะ อ่ะเรามาดูกันอีกทีนี่คือระเบียงตรงนี้เอาไว้สำหรับเลี้ยงหมานะ เป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงสุนัข อันนี้ก็เป็นห้องสำหรับให้เจ้าเจ้าหญิงอยู่นะ อยู่ด้วยกันเป็นห้องโถงใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นห้องอะไรคะ อันนี้เป็นห้องซักผ้า นะ แล้วก็ถ้าเกิดเราซักเสร็จแล้วอ่ะ
นี่ห้องน้ำ
เราก็จะมาตากที่หน้าบ้านตรงนี้ นี่ตากเสื้อผ้าหน้าบ้านเห็นไหม ตากเสื้อผ้าหน้าบ้านเพราะจะได้โดนแดด แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นห้องอะไรคะ
<laughs> เจ้าหญิงมาอยู่ตรงนี้
ห้องของเจ้ากระต่าย มีห้องอาบน้ำแล้วก็มีชักโครก ส่วนนี้เป็นห้องกินข้าวข้างบน นี่ดินเนอร์ข้างบน มีอาหาร มีแก้วน้ำวางเรียบร้อยเลย กินข้าวกันมีแฮมเบอร์เกอร์มีเฟรนช์ฟรายเป็นฮอทดอก
แต่ดูเจ้าแก๊ปต้องค่ะแต่ว่าดูเจ้าหญิง
อ๋อ แล้วข้างล่างตรงนี้นะคะลิก็มาวางเพิ่มนะคะ
<laughs> โอ๊ย
เป็นอะไรคะ เป็นเจ้าหญิงเบล แล้วก็คอกสวดกับนาฬิกาของบ้านนี้นะ
ดูนี่ดูนี่ดูนี่
มีอะไรคะ
อสูรกับเบล
แล้วก็มีแกสตองมาเยี่ยมที่บ้านกับเจ้าชายอสูรตรงนี้ไม่ได้ไม่ทะเลาะกันแล้วใช่ไหมเป็นเพื่อนกันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
อยู่บ้านหลังเดียวกัน แล้วก็ที่หน้าบ้านก็จะยังจะมีสไลเดอร์กับเจ้ากระต่ายน้อย
และ ให้หมาเล่นค่ะ
ดูห้องครัวอีกทีห้องครัวก็น่ารักมากมีเตา แล้วก็มีอะไรคะ มีช้อนส้อม
ห้องรับประทานอาหาร
โอ้โหแล้วก็มีหม้อด้วย
เป็นน้ำบรอกโคลี
โอ้แล้วก็อันนี้เป็นกรงของสุนัขนะขาวสีอันนี้เป็นกรงของสุนัขมีแล้วก็อันนี้ที่หน้าบ้านอีกทีนึงก็จะเป็นสนามเด็กเล่นก็จะมีดอกไม้ มีโต๊ะเด
อ้าวนกอยู่ไห็นวะไม่เจอ
ก มีตัวนอนมีชิงช้าด้วย
นก
โอ้โห ชิงช้าแกว่งไปแกว่งมา แล้วก็ยังมีหน้าบ้านก็จะสวยงาม
นก
น้องอลิสก็ยังเอานกมาตกแต่งหน้าบ้านให้เจ้า ตุ๊กตาบ้าน โอ้โห เป็นไงสวยไหมคะ จากเมื่อกี้ที่เละเทะตุ้มเป๊ะตอนนี้เป็นไงคะ สวยน่าเล่นมาก โอเค
น่าเล่นเลย
เดี๋ยวหลังจากจบคลิปนี้น้องอลิสก็จะได้เล่นบ้านหลังนี้แล้วนะคะ
ใจเจีย
ใจเจียน ใจเจียนแปลว่าอะไรคะ
แบกไว้ลาก่อน
บายบายลาก่อนสำหรับคลิปนี้ก็ลืมเลยคะ
ใจเจียเล่าสื่อใจเจียเล่าสื่อใจเจียเล่าสื่ออึดอึด
อ่ะอย่าลืมคลิปนี้สำหรับคลิปนี้อย่าลืมอะไรคะลูก
เจียเล่าสื่อ คลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งจริงๆให้เราด้วยนะคะถ้าอยากดูคลิปนี้
ถ้าอยากดูคลิปอื่นๆของอลิส
ก็พิมพ์มาเอาเลย
อีกก็
พิมพ์มาเลย
พิมพ์มาเลย โอเค ขอบคุณที่ตอบที่ติดตาม Alice Has Fun อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้น้อง Alice Has Fun กับหม่าม้าด้วยนะคะ บ๊ายบาย กดไลค์และกดติดตามให้เพจ Alice Has Fun ด้วยนะคะเด็กๆ